น่ารักสดใสมากๆเลย แจ็คกี้ชาเคอลีนอัพรูปลง ไอ จี ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยสาวสวยอารมณ์ดี น่ารักสดใสเนี่ยไปคีบตุ๊กตาถึงหน้าตู้เลย เอางี้ดีกว่า แค่โฟกัสตุ๊กตาในอ้อมกอดในมือเนี่ยคือเยอะมากๆ คือต้องคีบตุ๊กตาเก่งขนาดไหนเนี่ย ซึ่งโพสต์นี้ของสาวแจ็คกี้ชาเคอลีนนะครับยังให้แคปชั่นโพสต์ตัวเองเอาไว้ด้วยว่า ผลประกอบการวันนี้เราไปส่องคอมเมนต์กันบ้างดีกว่านะครับ ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าสาวแจ็คกี้ชาเคอลีนเป็นแม่สาวคีบตุ๊กตาตัวยง ก็มีแฟนคลับรวมถึงชาวเน็ตจำนวนมาก เข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น สวยด้วย น่ารักด้วย คีบตุ๊กตาเก่งด้วย ว่าแต่ไม่ได้ซื้อเอาเองใช่ไหมคะ นักคีบตุ๊กตาเก่งอะหมดไปเท่าไหร่คะคุณแจ็คกี้ แง น่ารัก เก่งมากๆเลยค่ะ คีบตุ๊กตาเก่งมากๆเลย พี่แจ็คกี้สวยมากๆเลยค่ะ น่ารักทุกตัวเลย น่ารัก ขอตัวหนึ่งจ้า นอกจากนั้นนะครับ ยังมีชาวเน็ตอีกมากมายเลยที่เข้ามาคอมเมนต์โพสต์นี้ของสาวแจ็คกี้ชาเคอลีน ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากอ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมเนี่ย ก็เข้าไปที่ ไอ จี ของสาวแจ็คกี้ได้เลยนะครับ ก็คือคอมเมนต์เยอะเกินไปอ่านกันเอาเองเด้อ บาย